สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 31 พฤษภาคม 2565 จากกรณีที่ทางด้านยูเครนนั้นได้เรียกร้องไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อร้องขอระบบจรวดพิสัยไกลเคลื่อนที่ M270 MLRS และ M142 HIMARS ซึ่งเป็นจรวดที่สามารถยิงพร้อมกันหลายลูกในเวลาเดียวกันและมีพิสัยทำการสูงสุด 300 กิโลเมตรเหนือกว่าพิสัยทำการของปืนใหญ่อย่างน้อยๆ 8 เท่าด้วยกัน โดยทางด้านยูเครนมองว่าอาวุธดังกล่าวนั้นจะช่วยให้กองกำลังของยูเครนมีศักยภาพโจมตีอย่างแม่นยำโดยเป้าหมายต่างๆที่อยู่หลังแนวหน้าไกลออกไปของรัสเซียเนี่ยนะครับซึ่งมีโอกาสที่พวกเขานั้นจะต่อกร MLRS คืออาวุธที่เราต้องการอย่างที่สุดนี่คือคำพูดของดมิโตร คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาในเวทีสัมมนาทางเศรษฐกิจ World Economic Forum ในสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งเขาก็ใช้โอกาสดังกล่าวนั้นกดดันพันธมิตรตะวันตกสำหรับในการส่งมอบอาวุธ ในขณะที่ทางด้านที่ปรึกษาของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้มิโคลายโพโดยักนั้นก็สะท้อนเสียงเรียกร้องดังกล่าวบนทวิตเตอร์ก่อนหน้านี้โดยทวิตข้อความบอกว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะสู้รบเมื่อคุณถูกโจมตีจากระยะ 70 กิโลเมตรและไม่มีอะไรที่สามารถตอบโต้กลับไปได้ถึงแนว ที่ข้าศึกนั้นกำลังโจมตี ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเองนั้นแถลงก่อนหน้านี้จะมอบแพ็กเกจช่วยเหลือแก่ยูเครนอีก 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐท่ามกลางข่าวลือว่าในนั้นรวมถึงอาวุธดังกล่าวด้วยแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐออกมาระบุเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 ว่าเขาจะไม่ส่งระบบจรวดที่สามารถโจมตีเป้าหมายต่างๆอย่างแม่นยำภายในดินแดนรัสเซียให้กับยูเครนนะครับซึ่งแม้ว่าจะถูกเรียกร้องจากทางด้านยูเครนก็ตาม โดยทางด้านโจไบเดนบอกกับผู้สื่อข่าวแบบนี้บอกว่าเราจะไม่ส่งระบบจรวดที่สามารถโจมตีเข้าสู่ดินแดนของรัสเซียให้กับยูเครนเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับทางด้านวุฒิสมาชิกจากพรรครีพับลิกันอย่างลินเซ่เกรแฮมบอกว่าการตัดสินใจของโจไบเดนนั้นที่ไม่ส่งมอบอาวุธเหล่านี้แก่ยูเครนถือเป็นการทรยศยูเครนและประชาธิปไตยชัดเจนว่าเป็นอีกครั้งที่รัฐบาลของโจไบเดนถูกข่มขู่ให้กลัวโดยโวหารของรัสเซียนี่คือสิ่งที่ทางด้านลินเซ่เกรแฮมนั้นได้เขียนเอาไว้บนทวิตเตอร์ในขณะที่เจ้าหน้าที่สหรัฐอีกรายหนึ่งออกมาชี้แจงในเวลาต่อมาว่าการส่งมอบ MLRS ยังคงอยู่ภายใต้การพิจารณาแต่ไม่รวมถึงศักยภาพการโจมตีระยะไกล นี่ก็คือถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าสหรัฐนั้นไม่ต้องการที่จะให้ยูเครนนั้นตอบโต้รัสเซียเข้าไปในพื้นที่หรือว่าในเขตแดนของรัสเซียเพื่อให้เกิดความเสียหายกับรัสเซียอย่างที่ยูเครนนั้นต้องการต้องรอดูนะครับว่าทางด้านประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นจะออกมาตอบโต้เรื่องนี้ไปยังสหรัฐอเมริกาอย่างไรเมื่อ ตนนั้นเนี่ยครับรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังถูกหักหลังอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าไม่มีการส่งมอบอาวุธที่สามารถที่จะตอบโต้รัสเซียได้ตามความต้องการเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับ